ศาสตราจารย์เอเทลล่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ ตอนนี้พวกเราถูกเวทมนต์ดำเข้าโจมตี อย่าบอกนะว่ามาจากปีศาจเมื่อคืนนี้ เรื่องนี้อาจจะส่งผลกระทบทั้งสถาบันเลยก็ได้นะครับ คนเฝ้ายามหน้าประตูเองก็สูญเสียความทรงจำไปแล้วด้วย ศาสตราจารย์เอเทลล่าคนอื่นที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ คือจอมเวทผู้ที่ทำให้โลกเข้าสู่กลียุคเมื่อหลายปีก่อนวิกเตอร์อาร์เคนครับ จะจอมเวท ครับ เขาคือจอมเวทคลาส3 นักเวทไต่เต้าได้ถึงขั้นที่3 พวกเขาจะถูกเรียกว่าจอมเวท ขั้นของนักเวทจะถูกกำหนดจากความสำเร็จและชื่อเสียงของพวกเขา หากมีนักเวทปราบปีศาจแรงเอได้ พวกเขาจะได้รับคะแนนความสำเร็จ 500 point และหากได้รับการเข้าเฝ้าพระราชาจะได้รับคะแนนชื่อเสียงอีก 100 point คะแนนสำหรับการเลื่อนชั้นจากคลาส 10 ไปยังคลาส 9 คือ 1,000 point X I X และคะแนนสำหรับการเลื่อนชั้นจากคลาส 4 ไปยังคลาส 3 คือ มิสอัลฟรีดคลาส 4 วิกเตอร์อาร์เคนคลาส 3 280 ล้าน point ครึ่งศตวรรษมาแล้วที่ตำนานหยุดลงที่คลาส 3 เนื่องจากเวทศาสตร์มืดไม่ถูกนับเป็นเวทหลักของโลกนี้ ทำไมคนแบบนั้นถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะคะ เอเทลล่าคลาส 6 แท็กคลาส 6 นั่นก็เพราะ พูดได้ไหมนะ เราจะเล่าความจริงให้ศาสตราจารย์เอเทลล่าฟังได้ไหมนะ เมื่อปีก่อน ใบสมัครโรมิเอเทลล่าใบรับรองนักเวทลัทธิคาซิส เป็นบิชอปของลัทธิคาซิสงั้นหรอ บิชอปคือตำแหน่งสำคัญในการปกป้องคุ้มครองรีลัศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 12 บิชอปคือหนึ่งในผู้แข็งแกร่งที่สุดในเมืองหลวงเลยนะ แถมยังเข้าโซนได้ถึงคลาส 6 อีก ทำไมถึงได้อยากมาเป็นอาจารย์ ที่สถาบันของเรากันล่ะ ฉันทำตามคำสอนของอาจารย์นะคะ ฉันอยากจะใช้ชีวิตเป็นดั่งแสงสว่างและเกลือ สถาบันอื่นๆมุ่งเน้นแต่การปั้นนักเวทให้แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่สถาบันของท่านอัลฟรีดกลับเข้าใจถึงอิสระของนักเรียน ในขณะเดียวกันก็สอนให้พวกเขารับผิดชอบถึงอำนาจหน้าที่ของตัวเองด้วย ฉันชื่นชอบและเคารพแนวคิดนั้นมากๆค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาสมัครเข้าที่อะคาเดมี่แห่งนี้ ศาสตราจารย์เอเทลล่า อย่าหาว่าผมงั้นงี้เลยนะครับ วิกเตอร์อาร์เคนน่ะ คืออาจารย์ของท่านอัลฟรีดครับ เข้าใจแล้ว ไม่ว่าทั้งสองคนนั้นจะมีความสัมพันธ์กันแบบไหนก็เถอะ แต่การมาทำร้ายนักเรียนในอะคาเดมี่ของเราแบบนี้ คงยกโทษให้ไม่ได้หรอกนะคะ ตอนนี้พวกเราต้องปกป้องนักเรียนก่อน ศาสตราจารย์เอเทลล่า ตอนนี้นักเรียนกำลังมุ่งหน้าไปที่ภูเขาค่ะ ภูเขาหรอครับ ดูเหมือนพวกเขากำลังจะไปยังสะพานที่ไม่สามารถข้ามได้อยู่ เฮ้ คนที่ทำเรื่องนี้มีอยู่ด้วยกัน3คน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีอีก3คนตามหลังอยู่ด้วย มองเห็นไหมครับว่าเป็นใคร เห็นไม่ชัดเลยค่ะ แต่ฉันสามารถระบุเพศของพวกเขาได้ เอ๊ะ ชิโรน งั้นหรอ ทำไมต้องพาพวกเขามาที่นี่ด้วย สะพานที่ไม่อาจข้ามได้ กะทำให้พวกเขาทั้งหมดตกลงเหวงั้นหรอ ว่าไงนะ ทำไมกันล่ะ ถ้าตั้งใจจะให้พวกเขาตกลงไปจริงๆแล้วก็ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรต่อเจ้าพวกนั้นกันล่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังถูกจับเป็นตัวประกัน งั้นเรารีบไปบอกพวกเขากันเถอะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้พวกเขาถูกควบคุมจิตใจอยู่นะ ทั้งผู้อำนวยการ ศาสตราจารย์แทส ศาสตราจารย์เอเทล่าเองก็ไม่อยู่ ต้องมีใครสักคนที่รู้ตัว แล้วก็เตรียมแผนช่วยอะไรไว้อยู่แน่ๆ แต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่พวกมันเริ่มลงมือทำร้ายตัวประกันก่อนที่ความช่วยเหลือจะมาถึงแล้วก็ พวกเราคงต้องออกไปสู้แล้วล่ะนะ อึก ถ้าต้องปะทะกันจริงๆแล้วก็คงแย่แน่ๆ เพราะจำนวนของอีกฝ่ายต่างกับพวกเรามากเลย ตอนนี้พวกเราทำได้แค่ดูอย่างเดียวหรอเนี่ย ฉันไม่คิดเลยว่าพวกมันจะให้ทุกคนโดดลงไปตายหรอก คนพวกนั้น เหมือนกำลังรอใครสักคนอยู่เลย เฮ้ย เจ้าหนู เฮ้ ทำไมหัวหน้าแกไม่โผล่หัวออกมาสักทีวะ ไม่รู้หรือไงว่ากุญแจหลักของเรื่องนี้ก็คือความเร็วนะฮะ อยากโดนประหารตายกันหมดหรือไง เรายังทำอะไรไม่ได้จนกว่าจะเจอคนที่ชื่อ อัลฟรีด ส่วนแกก็สนใจแค่เรื่องทำตามข้อตกลงไปซะ คานิส ตั้งแต่ที่มาสเตอร์บอกเราว่าขอไปพักฟื้นนี่ก็ผ่านมานานแล้วนะ ทำไมเขายังไม่กลับมาสักทีล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ก็เลยเวลานัดไปแล้วด้วย เราไม่ได้สงสัยอะไรในตัวอาจารย์ แต่เราไม่เข้าใจเขาสักนิด เขาเป็นคนที่รอคอยเวลานี้มาตลอดยิ่งกว่าใครๆแท้ๆ แต่ทำไมเขาถึงยังไม่รีบมาล่ะ คงไม่ใช่ว่า เวรเอ๋ย งั้นอย่างน้อยปล่อยให้ฉันทำอะไรสนุกๆหน่อยเถอะนะ คงไม่เป็นอะไรหรอกใช่ไหม ทำไมต้องเลือกสวะประเภทนี้มาด้วยนะ เฮ้ย ไอ้ขยะเอ๋ย หา เมื่อกี้แกว่าไงนะ นี่แกกำลังว่าฉันอย่างนั้นหรือวะ ดวงตามรณะทรงพลังถึงขนาดที่สามารถทำให้ระบบประสาทส่วนกลางเป็นอัมพาตได้เลยเหรอเนี่ย เป็นทักษะของดวงตาที่มีแต่ผู้ที่กระทำชั่วช้ามากมายนับไม่ถ้วนเท่านั้นที่จะเรียนรู้มันได้ ในลาโดมที่ฉันเติบโตมา ฉันเจอไอ้พวกขยะที่มองเห็นคนเป็นอาหารมานับไม่ถ้วนแล้ว แกเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ขยะแบบแกมีอยู่ให้เห็นเพียบในลาโดมเลยละ เฮ้ เข้าใจแล้ว ฉันรู้แล้วว่าทำไมถึงได้เกลียดขี้หน้าแกตั้งแต่แรกเห็นเลย แกคิดว่าเราสองคนมันต่างกันสินะ ฉันเป็นขยะ ส่วนแกเป็นชนชั้นสูงที่มีเกียรติสินะ ซอมบี้พวกนี้น่ะ ถึงพวกมันจะสูญเสียจิตใจไปแล้ว แต่การทำงานของร่างกายก็ยังคงทำงานอยู่ และเพราะพวกมันกินดื่มนอนไม่ได้ ถึงพวกเราไม่ต้องโยนมันลงหน้าผา สุดท้ายก็ต้องจบลงด้วยความตายอยู่ดี อึก สุดท้าย พวกแกก็วางแผนจะฆ่าพวกมันทิ้งทั้งหมดตายอยู่ดีไม่ใช่หรือไง อึก พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าพวกเขา แต่จับมาเพื่อเป็นตัวประกันต่างหาก ก็นั่นไง ฉันก็ช่วยลดจำนวนคนให้นี่ไง เพราะเมื่อไหร่ที่งานนี้จบลง เราทุกคนก็คือฆาตกรด้วยกันทั้งหมดอยู่ดี ฮ่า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  เอ๊ะ นี่แกคิดจะแหกข้อตกลงงั้นหรอ ถ้าฆ่าผู้หญิงคนนี้ไปด้วยคงน่าเสียดายแย่ แต่ว่า เหิม ตึง ชิ พลาดสักได้ ไม่คิดเลยนะว่าพวกแกตั้งใจจะโยนคนลงไปจริงๆ กะว่าจะระเบิดขามันให้เละแล้วแท้ๆ พวกแกเป็นใครกัน ฟบ ฉันจะไม่ให้อภัยพวกแกเด็ดขาด แกเป็นใครนะ แกหลุดจากเวทควบคุมจิตใจได้ยังไงกัน หืม มาคนเดียวงั้นรึ แม่หนูน้อย